มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เณรน้อยโชว์สเต็ปสวดมนต์ สงสัยสวดผิดบทแน่ๆเลยค่ะ น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมินะคะ ซึ่งติดต่อกันมานานถึง 3 วันแล้ว ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิบริเวณอนุสาวรีย์พระยาภักดีชุมพลหรือว่าเจ้าพ่อพญาแล เจ้าเมืองคนแรก ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 1.5 เมตร เราเองพบเห็นชาวบ้านออกมาพายเรือนะคะ แต่ที่สะดุดตาคงหนีไม่พ้นสามเณรหลายรูปจากวัดทรงศิลา รวมกลุ่มกันลงเล่นน้ำอย่างคลึกครื้นค่ะ ต่างสวม อังสะสีเหลืองสด สบงสีกลัก ออกมาเล่นน้ำกันนะคะ ผลัดกันกระโจนลงน้ำไปมาอย่างสนุกสนานค่ะ เณรน้อยบอกว่าได้ขออนุญาตหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อไม่ได้ว่าอะไร ย้ำว่าไม่ได้ออกมาเล่นน้ำอย่างเดียว แต่จะมาช่วยเก็บขยะที่ลอยมากับน้ำด้วย แต่ดูสภาพแล้วน่าจะเป็นการเก็บขยะ 3 นาที เล่นน้ำ 10 นาทีเสียมากกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ แต่ที่สะดุดตาคงหนีไม่พ้นสามเณรหลายรูปจากวัดทรงศิลา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ